ใครจะเป็นหัว
เตอร์
หัวดอ
หัวโต๊ะจ่ายอะ
เออ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ซีนปุ้ยไก่
ตื่อโป้ยป้ายอะ
อดอปไหม
ดับ
ดอกอดอไปอะ
พ่อมึงอะ
อดอ
จะพาวินบินกันวันนี้เลยเลย
ตอบ
แต่ต้องการ
ยิงให้หมดเลย
มันไม่รักเด็กเหรอ
พ่อมึงอะ
เว้นนี่มีอะไรให้ดู
อยู่ทางใต้
มีอะไรดู
จะมึงเห็นไอ้นี่ใช่ไหม
ใต้ตะวันตกอ่ะ
ทางใต้
ให้วางแบบนี้เว้ยแล้วสมมติกูใส่ของเข้าไปใช่ไหมมันจะอัตโนมัติเลยเว้ย
ทางใต้
เฮ้ยดีมาก
ได้ไหนของวะ
หวังในตัวไอ้เหี้ยเบน
มึงแค่ไม่มีรสนิยมอ่ะน็อตเนี่ย
แล้วจะนิยมแบบไหนกันวะเอง
โอ้รู้รสนิยมของกูก็คือนมใหญ่
อันนี้มันก็เบสนะ
ที่ไม่ใช่ของ
ก็เบรกไงอย่างน้อยมึงก็เป็นคนแบบถึงกูถึงบอกว่ามันปกติที่สุดที่กูรู้จักมาบางคนมันหนักอ่ะบางคน
โอ้ยแมรี่ที่ไม่ฟังกูเดี๋ยวเพลงเนี่ยไอ้สัตว์
เอาไงพี่จะเอาเลย
นี่อย่าเพิ่ง
กูกดให้เลี้ยวซ้ายแม่งไม่ก็ยอมกดให้เลยไอ้เหี้ย
ไอ้เพิ่งไอ้นี่ก่อน
เอ้ยมึงก็เบรกให้กูดิไอ้สัตว์
มันไม่ได้ไปทิ้งไปด้านใดด้านหนึ่งอะที่แบบมันจะแปลกๆหรือแบบมันจะเป็น fetish ด้านนั้นตรงๆเลยแบบเห็นแล้วมันจะพุ่งพล่านอย่างนั้นอะไม่มี
จริงเราจะหยุดพูดเลยก็ได้แล้วเลยนะ
เออก็ช่างมันแล้วกัน
ขอโทษครับไอ้เหี้ยช่วงนี้ offensive กับเรื่องนี้ขอโทษที
อะไรคือ netherite stick กูเอง
มันแบบปูพื้นได้ดีมากอะ
เออเหรอนี่มันเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยเวทมนต์เน็กเต็มไปหมดเลยไอ้เหี้ย
ไม่เอาไอ้เน็กมาเล่นไอ้เหี้ย
เล่นไปเล่นไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยอีซิเลียมอีซิเลียมคืออะไรวะเพลง
ของดีอะ
ดีอ่ะ
ๆไม่ใช่
ช่างมันช่างมันมันก็แค่เงินอ่ะไม่ได้มีอะไรมาก
กูจะยัดอันนี้แล้วกันนะ
ที่มาเอา
ไปยัดใส่เลยอะ
เพลง กู
ยัดเร็ว
พ่อมึงอ่ะ <laughs> อย่าทำเลยนี่อย่าล้อกูขอร้อง
เอาไงได้คนอันนี้มัน offensive มันเรื่องแบบนี้อะพี่
<laughs> ขาย
ไม่หมกมุ่นอยู่ไหนไอ้เหี้ย วันๆก็ดูแต่อะไรแบบนี้แหละ
อะไรดูอะไรวะ
สายโปไอ้
พ่อมึงอ่ะมึงดูคนเดียวนะนัทอ่ะ
โปไงไอ้โปแพนด้าไอ้สัตว์
กูรู้มึงจะสื่อความหมายหนึ่งไอ้เหี้ย
มึงไม่เข้าใจกูพูดถึงโปแพนด้าไอ้เหี้ย
โป๊ไม่ดีไอ้เหี้ย
โอ
เคลียร์กับคาสันก่อนตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
้
อะไรคือ Unbreaking X วะไอ้เหี้ย
มันไม่พังเลย
มันแบบ เอ็กเอ็กไง
มันระดับสุลต่านแต้ยี่อ่ะ
มึงเลิกพูดอะไรที่มันไม่ <laughs> ไม่เกี่ยวกับคลิปด้วยวะไอ้เหี้ย
มันไม่เกี่ยวตรงไหนสุลต่านแต้ยี่อ่ะ
แต่ละอย่างมึงแม่งเสียงกูชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เนเวอร์กูนเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่มึงอะ
ไอ้น้องเคยกูนิ่งไหมน้อง
อะไรนะ
มึงเคยกูนิ่งไหม
อะไรคือกูนิ่งวะ
ไม่อยากรู้ไอ้เหี้ย
อย่ารู้เลย
น่ะไอสัตว์ตั้งแต่อะไรวะดีฟโตนและไอ้เหี้ย
ดิบโตน
มันไม่รู้จริงขอให้ไป search เองก็ไม่ยอมไป search เลยอยากรู้ว่า deep throat คืออะไรเลยก็ไป search อ่ะ
มันคือเวทมนต์อะไรวะเนี่ยโย่
รู้จักซีโต้แต่เดีย
เวทมนต์โอ้ยเวทมนต์บอลลูน โอ้ย
Going Merry
พ่อมึงอ่ะพ่อมึงอ่ะ
เอ๊ะ สุดมึงเอาไง
เป็นโรค M1 เหรอไอ้สัตว์
วัน พฤหัสนี้
เอาเว้ย เว้ยอะไรไม่รู้อะแต่แรงนิดหนึ่งนี่ ขอโทษพี่กูไม่รู้
พี่อย่าตั้งโรบอทนะพี่
จะตีแต่เหี้ย สัตว์ เรือแม่งอยู่ของมันดีๆไอ้เหี้ย
M1 คนไม่ได้ขอ M1 เรือ อุ้ยเสียงไม่เหมือนคนเอากันเลย
พ่อมึงอะ
เรื่องบางดิ
สัตว์ช่างอย่ามีเลยเหี้ย โอเคไหนทำดิเฮ้ยมึงรู้วิธีทำด้วยเหรอ
ก็กูเคยเล่นบอลนี้มาก่อนผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
โอ้ย ยืนเลย ทำไง
โยนปะหรืออะไร
เอาไปไอ้
นี่ไม่เคยเล่นแล้วถ้าเป็นตัวเนี้ย
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยมึงเคย ไอสัตว์นี่ไงมันนี่เปิดเหี้ยมันอะ แม่งเปิดมาไม่รู้เหี้ยเลยยังจะเปิดมาอยู่ เอ้ยพวกนี้ กูจะบอกง่ายๆพ่อกับเพลงไอ้เหี้ยไม่รู้ก็อย่าหาเปิดเล่นไอ้สัตว์
ก็เห็นมันเขียนว่าเป็นอะไรนะเป็นแค่
ขอโทษด้วยไอ้เหี้ย
ไก่กูนึกว่ามันแบบมันมีแต่ไก่มาให้เราเว้ย
ดูนี่คือสภาพไก่มึงเนี่ยไอ้เหี้ยมันมาไอที่ไหนวะ
ให้
พ่อมึง อ๋อนี่มันให้กองฟาร์มมาด้วย
เวฟสองจะเริ่มในอีก3 1
แอะแมงมุม
ต้องสร้าง sniper
อัพให้เวลาเราใช้ปืนมันจะได้มีทักษะมากขึ้น
มึงแพ้กับแมงมุมเหมือนนะ
กระจอกที่ไหน
ไอ้แต่มันก็ตีแรงอยู่เหี้ยมึงกูใส่เสื้อหนังกันเดี๋ยวยังเจ็บเลย
เกือบละ
เกือบเกือบ
มันมีบัฟสีเขียวคืออะไรวะ ตัวเหม็นหนาไอ้เหี้ย
กระถาย ทีวีเลย
ไม่มันตีแรงนะกูไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย ไอ้สมีขี่ไก่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเห็นศพว่ะเหี้ย
ง่ายเลยซอมบี้ขี่ไก่อะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเอาเลยไม่เป็นไร
เรียกตายเลยเฮ้ยมันไม่ธรรมดาไอ้เหี้ย มันมีไหนวะอีกตัว ข้างล่างเหรอ
นู่น มึงไปไหนนี่มันอยู่ข้างบนเนี่ย
ไหน มึงเอามาดิ
ยิงตูดแม่ง
เออ
เอ้ยอย่า
ใจเย็นก่อน
เอ้ยแอปเปิลของดีดีเนาะ
เอาวินใจเย็นก่อน
เออ
เรียบร้อยวินมานี่ มาหาตรงที่ฟาร์มอ่ะมาดิกูจะให้ดูเว้ย
มัน กูไม่ไปดีกว่าไอ้เหี้ย
ไอ้มาช่วยกูมันปลอดภัยใช่ไหมมาดิ
ไอ้สัตว์คนอยู่ยังตายไอ้เหี้ย
เออมาก่อน นี่กูเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย
นี่วิชาเทคไคกูเนี่ย
โอ้ ไอ้สัตว์คนอยู่ยังตายเมื่อกี้ไอ้สัตว์ไอ้ควาย กูจะกล้าไปที่ไหนเอ้ยสัตว์ทั้งหลาย แล้วมันจะเดินตกตายกันไหมเนี่ยแต่กระต่ายไม่ต้องเลี้ยงหรอกตายตายไปเถอะไอ้เหี้ย
อ๋อ
กูบินในอะไร Nether กูบินไปอะ
ไอ้จ้ากูมาได้ไงวะ
โอ้เหี้ยโดนหัวมึง
บินมา
เหลือเว้นบอลกูแม่ง ไม่โดนหัวหมูตายเลยไอ้เหี้ย ลองกด M1 สิกูดิ
ไม่อยากทำว่ะกูรู้สึกกูเป็นคนดีอะกูไม่อยากต่อยคน
ไอ้เหี้ยตอนให้ M1 ไม่เกิดไอ้เหี้ย
<laughs>
ไป กูไปแล้วไอ้เหี้ย
งอนกูเหรอไอ้เหี้ย
กดไปแล้วไปไหน
ระหว่างรอแร่แล้วก็นั่งเล่นเพื่อเป็นยอดฝีมือ ไหนไอ้เหี้ยมันโดดลงมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ยอด กากเองเนี่ยเลยร้องเนี่ย
พี่อะไร มันเป็นเหี้ยอะไรมันชอบดอย elixir มาแล้วมันก็โดดลงมาไอ้เหี้ย
เห็นเงียบๆอย่างนี้จู่ๆมันจะมีแท้ไม่รู้โดดมาไอ้เหี้ย เออ ไอ้เหี้ยแก๊สสองตัวไอ้สัตว์ ไอ้ดีกว่าไม่ยุ่งไอ้เหี้ยทำไมเต็ม โลกนี้มันไม่ควรจะมีลาวาท่วมขนาดนี้เนี่ยไอ้เหี้ย เอ้ยใช่ปะเนี่ย ไม่เลย เอ้าของกูก็มี silk touch นะแม่งไม่ขุดให้ด้วย กูแค่อยากได้ต้นไม้ไอ้เจ๊ก
Tmami Connect.
ต้นไม้ไอ้เจ๊กมีไหน นี่อะไรเนี่ย มันคืออะไรวะ มัน cutting the onion ไม่รู้เหมือนกันได้อะไรมาวะเนี่ย
อะไร
Ender Tank what the fuck
ของดีอยู่
ของแต่ละอย่างว่าง อะไรเนี่ย ME Solid Monitor
เฮ้ยไอ้เหี้ยของดีไอ้สัตว์
ไม่เกี่ยวกับกูที่มาหาเลยทักอย่างไอ้เหี้ย
กูมึงได้ของเจ๋งสุดยอดเลยไอ้เหี้ยอิจฉาเลย
กูโยนขี้ไว้หมดแหละไอ้ที่กูไม่รู้เนี่ยไอ้ที่ใครเลยเนี่ยไอ้สัส
สัตว์พูดขี้อะไรขี้ใส่หน้าแม่งเลยไอ้เหี้ย
กูเจอสตาร์สปาร์ตันโบราณด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย มึงตีกูได้ไหมอุ้ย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 ขอโทษพี่ขอโทษ
อุ้ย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 
พ่อมึง อายุกูสดชื่นละ โอ้โหตีโคตรแรงเลยเพลง
ให้กูทำไงตีลังกา
ตีลังกาเพื่อเป็นกำลังใจให้กูไอ้สัส
จะพื้ไปอะ
อะไรวะเนี่ย Basic Capital กับ Ruby เอ้ยไอ้สัตว์ มันซ่อนเพชรไว้ไอ้เหี้ย Block of Diamond ไอ้สัตว์
แม่งดูดีใจ มันดูแบบดีใจเวอร์มากเลย
ดีใจของไอ้เทคโนโลยีพันนั้นน่ะ บ้านเรานี่คนสกปรกเลยไอ้เหี้ย
มันลั่งหนูเลยเว้ย
เออ
มีมาฟังเสียงเปล่าแบบเสียงเครื่องจักรฟังไหม
ไหนวะมึงเป็นซีเรียสมันไม่เรียนเหรอวะ
ทำไมไม่เห็นทำงานแล้วล่ะ เอาไอ้เหี้ยทำ
โกหกกูไอ้เหี้ย
หกพ่อหกแม่มึงไงสัตว์ วินดู
ฮะ เออเท่เท่เท่ยังเลย แล้วให้กูขุดใช่ไหมเนี่ย
อะ ไม่ใช่เดี๋ยวกูย้อนกลับให้
เฮ้ย ไอ้นี่เท่อยู่เอาย้อนไปอีกมันคืออะไรวะกูงงแต่ก็เท่ดี
มันคือพ่อแม่มันคือ
ได้ไม่อย่ารอพ่อกูอีกอะ ไม่ ไอ้ควาย อ้าวแล้วมันต่อยกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเหอะเดี๋ยวกูให้มันทำพรุ่งนี้ไปอะไรอ่ะ เดี๋ยวกูไปดูวิธีเติมลมด้วยอ่ะ
โอเค
เติมโล
ให้วินเอาปากอมไว้แล้วเป่าใส่
เอ้ย พ่อมึงอ่ะ
อะไร
ไม่มาปิดคลิปกูก่อน
บอกไว้ก่อนไงเดี๋ยวมึงอาบคนกัน ฮะ
มาปิดคลิปกูก่อน
กูออกเกมไปได้ไอ้เหี้ย
เข้ามาปิดคลิปกูก่อน
มันเปิดนะในควายกูเปิดอีก5 นาทีเสร็จไหนมา
ก็ขอต้อนรับไปก่อนนะชมทุกท่านนะครับก็วันนี้อยู่เกม
ในคลิป
Minecraft นะครับ
ไปตายซะ
เอ้า
โอ้ยเฮีย
อะไรมึงเนี่ยโอ้
อ้า วเฮีย กูโคตรเฮียเลย
ไอ้ควายไอ้สัตว์เขาปิดคลิปอยู่
เออเฮีย
ก็ขอต้อนรับไปก่อนนะชมทุกท่านนะครับก็นี่อยู่เกม
คือ
Minecraft นะครับก็ Ocean Block นะครับข่าวสารก็นี่อยู่ข้างๆกับผมเองนะครับ
ตายแล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยู่ในเกม
มึงก็รู้ว่าอยู่ไอ้เหี้ยมึงอยู่ข้างๆเนี่ย
กูจะ report ช่องพี่แม่งไอ้เหี้ยไม่
เจอกันน้อง
เลยครับบ๊ายบาย
ข้อหาด่าน้องเลย
ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ
คุย